สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Ark Mobile นะครับ คือมีเพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่ถามเข้ามาว่าอ่าพี่ครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีสัตว์เยอะขนาดนี้เนี่ย เวลาเราให้อาหารนี่เราให้ยังไงครับ อืมผมก็อยากจะบอกเลยนะว่าไม่ยากครับทุกคน ก็แค่เอาสัตว์ไปล่าเนื้อนะครับ แต่ว่าเราต้องหาในปริมาณที่มากมากๆเลยแหละนะครับ เพราะว่าสัตว์มีเยอะนะครับ มันก็จะกินเยอะเช่นกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะล่ายังไงนะครับโอเค ถัดมานะครับ ตัวที่ผมจะเอาไปล่าเนื้อนะครับ ก็จะเป็นเจ้ากิก้าเนาะนี่เจ้ากิก้าของเราโอ้โหบอกเลยว่า สีเป็นแบบสวยมากเลยนะ เพราะว่ากิก้าของเราเนี่ยเป็นกิก้าแสงนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาสร้อยทองให้น้องใส่นะ เมื่อกี้เนี่ยน้องไม่มีสร้อยสร้อยทองนะครับ นี่ต้องดูสรีระด้วยนะครับว่าโอ้โหคือสีคือเวลามันเปลี่ยนเนี่ยมันสวยมากเลยนะทุกคน นี่โอ้โหไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวเห็นไหมอือหือสีสวยจริงๆนะ นี่มาครับ ตอนนี้เราก็เอาเจ้ากิก้าของเราไปล่าเนื้อดีกว่านะครับหมูกัดทีก็คือแตกเลยนะทำไมกิก้าตัวนี้มัน damage แรงจังทุกคน damage กัดอ่าเป็นพันเลยนะทุกคนนะ นี่กัดทีเดียว ทีเดียวหายนะครับโอ้โห damage เยอะมากเอาจริง งับ อุ้ยแตกนะครับ แตกเลย งับ งับ โอ้โหกัดทีเดียวนะครับ คือผมไม่รู้ว่าไอ้พวกเต่าพวกนี้เลเวลเท่าไหร่กัน แต่ว่าในโหมดบูตองน่าจะเลเวลเยอะนะครับ นี่โอ้ยเลยไปเจ็ดห้าใช่ไหมเมื่อกี้นี่ ถ้าดูไม่ผิดนะครับหกสิบโอ้โหเลเวลอย่างเยอะเลยทุกคน เมื่อกี้ตื่นมาก็ไปกินน้ำนะครับ แบบว่าเหมือนอาการน้ำติดคอนะฮะ เสียงก็เลยดูแบบแหบๆอยู่นะครับ นี่กัดกินไป คือวิธีล่าเนื้อเนี่ยผมว่าน่าจะล่าอย่างนี้นะ ใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็สามารถบอกได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเอาจะเอากิก้ามาล่าอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาเนื้อไปเลี้ยงอ่าน้องๆไดโนเสาร์ข้างในเนาะ ในส่วนเบอร์รี่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะหาตัวฟาร์มเบอร์รี่ไปหานะครับ เพราะว่ากิก้าไม่สามารถหาเบอร์รี่ได้เนาะ ก็อาจจะแบบว่าเสียเวลานิดนึง แต่ก็ต้อง แต่ว่ามันก็ดีนะ เรามีสัตว์เยอะๆอย่างเงี้ย มันก็ก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับ แต่ข้อเสียก็คือเราต้องแบบมาให้อาหารให้น้องนะครับ ก็ อาหารมันต้องเยอะพอสมควรเนาะเพราะว่าน้องๆในบ้านเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราก็เดินวนนะครับแถวนี้สัตว์เยอะเนาะ นี่สัตว์ทุกตัวในเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นสัตว์แสงนะครับ บอกเลยว่าสวยๆเลย กัดมันนี่ตายไปซะเจ้าสามเขา ผมขย้ำหมดอะถ้าผมเดินไปถึงไหนอะ damage แรงมาก กัดทีเดียว จะขออัพเป็น damage ละกันเนาะโอเค อัพเป็น damage ดีกว่านะครับโอ้โหคำรามได้อย่างสวยมากครับทุกคน คือความดุนี่ผมให้แบบ สิบเลยนะ คือเรื่องสีพวกนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสวยมาก คือมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเลยกล้าแสงเนาะ โอเคตอนนี้ก็อัพ damage ไปอีกทีหนึ่งนะครับ damage หนึ่งพันห้าร้อยแล้วนะบอกเลยว่า โอ้โห ดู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  สีสวยมาก โอเคครับเดี๋ยวเราก็กัดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะกลับบ้านกันละก็น่าจะพอแล้วล่ะนะครับ เนื้อมันก็มีเยอะแล้วนะ แต่ระหว่างที่เรากลับบ้านเนี่ยผมน่าจะกัดไปเรื่อยๆกัดไปเรื่อยๆแล้วกลับบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการเอาเนื้อไปแจกจ่ายให้กับอ่าไดโนเสาร์ที่อยู่ในบ้านด้วยเนาะ แล้วก็เอาไปวางไว้ในอ่าเขาเรียกอะไรอะ ที่มันเป็นที่กินของไอ้เจ้าไดโนเสาร์อะครับทุกคน ที่มันเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นอ่าถาดอาหารนะครับก็เอาเนื้อไปวางไว้ข้างในเนาะ ก็ไดโนเสาร์ก็น่าจะกินอัตโนมัติแหละนะครับ เท่าที่ผมรู้มานะโอเค ตอนนี้เราก็ได้เนื้อมาเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวขอกัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงบ้านนะ นี่ ในเขตนี้นะครับในเขตนี้ก็อยู่ในเขตบ้านเหมือนกันเนาะถ้าสมมติว่าในโหมด พี วี พี และถ้ามีเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเซิร์ฟนี้เหมือนกันเนี่ยในโหมด พี วี พี เนี่ยไม่น่าคือผมไม่แนะนำให้วิ่งมาแถวนี้นะ อาจจะโดนป้อมปืนยิงตายนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะ หลังจากที่ผมกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยผมก็ได้อ่าตอนนี้ก็กำลังเตรียมเนื้อนะครับนี่ เอ้าทำไมเนื้อมันมาหมดเลยอะ เดี๋ยวค่อยๆเอาไปตัวละสามชิ้นนะครับ <laughs> ไม่ใช่สามชิ้นดิ โอเค เท่าไหร่ก็ว่าไป นี่ก็ทำการให้เจ้ากิก้าของเราก่อนเลยนะครับ ถ้าเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกคนละสามชิ้นเนี่ยมันจะดูน้อยเกินไปนะ <laughs> คนละสามชิ้นจะดูน้อยเกินไปเดี๋ยวก็จะให้เจ้าทีเล็กด้วยนะครับ ทีเล็กก็จะเป็นทีเล็กแสงเนาะ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยผมจะทำการ กรอคลิปวิดีโอให้ไวขึ้นนะครับโอเคไปลุยกันเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการมาหาเบอร์รี่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะนะครับ ตอนนี้ผมก็มาไกลพอสมควรเลยเนาะ เพราะว่าแถวๆนี้เนี่ยน่าจะมีอ่าเบอร์รี่เยอะสุดแล้วมั้ง มีต้นพืชที่เราสามารถเก็บเกี่ยวได้เป็นไฟเบอร์เนาะ บอกเลยว่าแถวนี้ก็น่าจะมีเยอะสุดแล้วแหละ อันนี้ผมไม่ได้กอความเร็วเลยนะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันวิ่งค่อนข้างไวนะครับ นี่ วิ่งไปฟาร์มไปอย่างนี้เลยนะครับ เป็นตัวที่ผมมองว่าค่อนข้างตอบโจทย์ในการฟาร์มเนาะ เพราะว่ามันสามารถวิ่งไปตีไปได้นะครับ นี่เห็นไหมนี่ก็คือวิธีการตะปบเล็บนะฮะ นี่ก็จะได้ไฟเบอร์มาค่อนข้างเยอะเนาะ นี่ไฟเบอร์มาเยอะมากเลยนะครับ นี่ถามว่า damage แรงไหมก็กลางๆนะครับ ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ นี่ อันนี้คือผมก็วิ่งไปกัดไปวิ่งไปกัดไปนะ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบแล้วล่ะ แต่ข้อดีของเจ้าตัวนี้เนี่ยน้ำหนักนะครับ แบกน้ำหนักได้เยอะมากเลยนะ ก็ประมาณสักห้าพันนะครับ บอกเลยว่าเหลือๆเนาะ สามารถเก็บเบอร์รี่ได้อ่าพอเพียงพอกับสัตว์อ่ากินพืชที่บ้านเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการหาเบอร์รี่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คือ อี พี นี้เนี่ยผมไม่ได้มาจับไม่ได้มาอะไรนะ คือว่าผมก็แค่แบบมาเลี้ยงสัตว์ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ พอดีว่ามีน้องๆสงสัยนะว่า ถ้าสัตว์เยอะขนาดนี้เราจะเลี้ยงยังไงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าบางคนที่แบบว่าเขาชอบแบบผมเนี่ยก็อาจจะเฉยๆนะ คือพอดีว่าผมผมเป็นคนที่แบบว่าชอบทำอะไรเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะ ไม่ได้แบบว่า ซีเรียสอะไรมากมายเนาะ นี่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบชื่นชอบเล่นเซิร์ฟออนไลน์เนี่ยก็ แนะนำนะฮะเซิร์ฟนี้เลยนะฮะ น่าเล่นนะครับ แต่ถามว่าตอนเซิร์ฟนี้มันเล่นมานานยังผมดูก็น่าจะเล่นมานานแล้วนะ ก็มีหลายคนที่เขาเล่นมานานแล้วนะครับ ก็ถือว่าโหดพอสมควรแล้วล่ะนะครับ นี่เบอร์รี่ของเราเห็นไหม เบอร์รี่ของเราได้เยอะมากเลยนะครับ จะบอกเลยว่าเหลือๆนะครับทุกคน เดี๋ยวผมน่าจะอ่าฟาร์มไปเรื่อยๆแล้ว แล้วก็จะวิ่งกลับบ้านละ เพราะว่ามันเริ่มมืดนะครับ มันก็ไม่ค่อยดีต่อเราเท่าไหร่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านไปที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าสว่างเลยนะ <laughs> พอดีว่าผมแวะไปฟาร์มเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่บอกเลยว่าน้องหิวมากนะครับ จอดปุ๊บกินปั๊บเลย ไดโนเสาร์กินพืชของเรานะไม่มีอาหารนะฮะ ไม่ค่อยมีอาหารแล้วแหละนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกไอ้เมล็ดไอ้ เมล็ดพืชเนาะ โอเค ถ้าพูดผิดขออภัย <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการให้เบอร์รี่ เห็นไหม โอ้โห เรายักษ์ใหญ่ของเรากินแล้วนะ โอ้โห น่าจะหิวน่าดูเลยครับทุกคน โอ้โห ไอ้เจ้าตัวนี้กินอะไรอ่ะ กินเนื้อใช่ไหม ถ้ากินเนื้อผมจะได้ไม่ต้องให้ เดี๋ยวถ้าผมใส่ในนี้ก็น่าจะกินได้ทั่วถึงกันนะครับ กินพืชก็กินได้เนาะ กินเนื้อก็น่าจะกินได้ ถ้าใส่รวมกันก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ แถวนี้มีไหมอะ ไอตัว ไอเบอร์รี่เนี่ย แล้วก็ตัวกินพืชเนี่ย ไม่น่ามีนะครับ เดี๋ยวผมไปดูตรงจุดอื่นเนาะ โอเค มีไหมอะ เดี๋ยวขอดูให้ดูละเอียด ดูให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเค ไม่น่ามีแล้วแหละ ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ตัวกินพืชเนาะ แถวนี้น่าจะเยอะ นี่ เดี๋ยวเราก็ทำการ ให้เบอร์รี่เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูซิ โอ้โห มันเต็มนะทุกคน นี่ เดี๋ยวผมก็เอาเบอร์รี่แดงมานะครับ ไม่รู้ตั๊กแตนมันกินอะไรนะ มันกินเบอร์รี่เหมือนกันใช่ไหมเพราะมันเป็นสัตว์กินพืชเนาะใช่ไหม นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ ใส่เข้าไป โอเคก็น่าจะได้กินกันนะครับ เพราะว่าสัตว์เนี่ยมันเริ่มหิวเพราะว่ามันกินค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าสัตว์มันก็เยอะอยู่เนาะ นี่ ตอนนี้เบอร์รี่ก็เหลือเยอะมากเลยนะเบอร์รี่ดำนี่ก็เยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ เล็บยาวได้กินหรือยังอ่ะไอตัวนี้ได้กินอย่างตัวกินเบียร์นะครับ ตัวกินเบียร์น่าจะกินอ่าเบอร์รี่ด้วยใช่ไหมคงไม่ได้แบบว่ากินแต่เบียร์เนาะ เออ โอเคก็น่าจะกินเบอร์รี่ด้วยแหละนะ ถ้ากินแต่เบียร์นี่ก็ไม่ไหว ถ้า <laughs> กินแต่เบียร์ก็ไม่ไหวนะนี่น่าจะได้กินกันทั่วถึงเนาะ โอเค เล็บยาวว่ายังไง โอเคครับค่าอาหารขึ้นเรื่อยๆนะครับแสดงว่าได้กินละโอเค เดี๋ยวเราไปดูเจ้ายักษ์ใหญ่กันเลยดีกว่านะครับถัดมานะครับในส่วนของไอ้เจ้ายักษ์ใหญ่เนี่ยผมก็จะให้เป็นเบอร์รี่ม่วงแล้วก็เบอร์รี่สีแดงนะครับอืมก็น่าจะได้กินกัน เฮ้ยแต่เสียงกินคือหิวเลยนะ หิวมากเลยนะเจ้าสไปโนเราได้กินยังอ่ะ โอเคหลอดอาหารเต็มนะครับก็น่าจะได้กินกันทั่วถึงกันเลยทีเดียวเนาะ นี่บอกเลยว่าน่าจะอิ่มนะครับ ก็ไอ้ไอ้เจ้าสองตัวนี้เนี่ยน่าจะได้กินแล้วนะน่าจะได้กินด้วยนะครับเพราะว่าหางมันก็น่าจะถึงอยู่นะครับไม่ได้ไกลมากจนเกินไปเนาะ โอเค ก็ไม่น่าเหลืออะไรแล้วล่ะ นะครับ ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะไปหาเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่บอกเลยว่า สวยๆกันเลยทีเดียวนะเซิร์ฟนี้ เอาละครับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้เนาะก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ นี่ตอนนี้ก็คือมาอวดชุดเทคไงสวยๆเลยทุกคน อันนี้คือได้ใส่ครั้งแรกนะครับตั้งแต่เล่นอาร์คมา <laughs> บอกเลยว่าอย่างสวยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูไปบุญตา โอเคบางคนก็ส่วนใหญ่ก็เคยใส่แล้วแหละโอเคไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับขอบคุณครับ